มาเรียนที่ธัญญานีต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง เตรียมตัวเตรียมใจค่ะ พอหน้าคุณจะสวยขึ้น ผิวคุณจะดีขึ้น และคุณก็สามารถเปลี่ยนมือของคุณ เนรมิตมือของคุณให้ผลิตเงินได้นะคะ ท่านขอแค่อย่างเดียวเลยค่ะ มาเรียนนวดหน้าที่ธัญญานี หรือมาเรียนธุรกิจความงามที่ธัญญานีนะคะ ขอให้คุณนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอก่อนวันที่คุณจะมาเรียน เพราะว่าวันแรกนะคะ เนื้อหาข้อมูลเราอัดแน่นมากๆเลย ถ้าคุณนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะ มันจะทำให้คุณเนี่ยแบบไม่สดชื่น แล้วก็รับความรู้แบบได้ไม่เต็มที่ ฉะนั้นขอแค่อย่างเดียวนะคะ นอนหลับพักผ่อนมาให้เพียงพอนะ เรื่องอาหารการกินไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลค่ะ พอตั้งแต่คุณเข้ามาที่ร้านทันแล้วนะคะ เราก็จะมาลงทะเบียน พอหลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้ว จะมีขนมเบรกชากาแฟ มีตู้เย็นให้คุณเลือกน้ำได้เลยนะคะ เลือกรับประทานได้เลยค่ะ หลังจากนั้นคุณก็ขึ้นไปชั้นสามนะคะ เรียนทฤษฎี ในการเรียนทฤษฎีอุปกรณ์ทุกอย่างเรามีให้ครบนะ ทุกอย่างอุปกรณ์ที่ใช้ในการนวดหน้าเรามีให้คุณหมดนะคะ ทุกชิ้นคือคุณไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลย เตรียมแค่การนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอที่ท่านขอไว้เท่านั้นแหละค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ พักเที่ยงอาหารกลางวันคุณก็ไม่ต้องกังวลใจไป เพราะว่าที่นี่เราเตรียมอาหารกลางวันไว้ให้กับลูกศิษย์ทุกท่านค่ะ ทุกอย่างมีครบและวันต่อไปนะคะ เราจะมีการลงมือปฏิบัติค่ะ ซึ่งในห้องลงมือปฏิบัติ เราเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างให้คุณเนี่ยทำเหมือนขั้นตอนที่รับลูกค้าจริงทุกขั้นตอนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนตั้งแต่เช็ดเครื่องสำอาง cleansing สครับกดจุดบนใบหน้าฟื้นฟูผิวด้วยคอลลาเจน ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ในการเรียนก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติ เป็นออร์แกนิกหมดทุกตัวอ่อนโยนและปลอดภัยกับผิว เพราะว่าทันใช้มาทั้งหมด เจ็ด ปีเต็มแล้วค่ะ แล้วมีการพัฒนาสูตรมาตลอดนะคะ หรือลูกศิษย์ท่านไหนนะคะ ที่ไม่ว่าจะมาเรียนสปาตัว นวดสลายไขมัน สปามือ สปาเท้า เราก็มีอุปกรณ์เตรียมไว้ให้คุณเรียนแบบครบครันเลยทีเดียวนะคะ คือพูดง่ายๆมาเรียนที่ธัญญานีนะ ขอแค่อย่างเดียวค่ะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจว่าคุณจะสวยขึ้น แล้วก็เตรียมเปลี่ยนมือของคุณเป็นเครื่องมือผลิตเงินได้เลยค่ะ ท่านไหนสนใจที่อยากจะมาเรียนกับทันนะคะ ก็พิมพ์คำว่าสนใจได้เลย เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ของเราส่งรายละเอียดให้ แล้ววันนี้นะคะ ถ้าคุณเรียนกับเราไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าเรียนจบครบหลักสูตร คุณก็จะได้ใบรับรองแบบถูกต้องตามกฎหมายในการที่คุณเป็นผู้ประกอบการนวดนะคะ เรียนแล้วทำยังไงก็รวยค่ะ เพราะมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้อยากสวยและอยากหล่อ ใครทำให้คนสวยคนหล่อได้คนนั้นรวยค่ะ มาสร้างสองมือของเรามาเปลี่ยนมือของเราเป็นเครื่องมือผลิตเงินกันนะคะ ธัญญานีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ